สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft นะ อ้าวไม่เชื่อไม่เชื่อมัน Minecraft เนี่ยรางรถไฟ Minecraft เห็นปะรถไฟ Minecraft เลยเนี่ยบ้านก็ Minecraft มี มีมีชาวบ้านหัวโล้น แม่แล้วอะไรครับจริงๆวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วอยู่ใน map ของ อะไรนะ Minecraft Obby แล้วเกมเกมค้างไปแล้วอ่ะ แม่อุ้ยแต่ว่าอุ้ยแอนิเมชันทำดีนะเนี่ยโอ้ไปเล่นกันเลยดีกว่าอืมเออ แหมช่วงนี้เอ่อ Minecraft ก็ Minecraft เอ่อ Live Action ก็ ก็อะไรนะลืมแล้วจะพูดอะไรเนี่ย Minecraft Live Action ก็ออกมาได้หลายวันแล้วนะ นะเกิดประเด็นมากมายนู่นนี่นั่นแต่ผมก็ยังไม่ได้ดูนะเกมแนวเกี่ยวกับ เหมือนไอเนี่ยไอจักรยานน่ะทุกคนใช่ปะ เหมือนไอจักรยานนั่นแหละ ที่ว่ากระโดดผ่าน obby ไปแค่ว่าเอา Minecraft เอ่อ minecart จาก Minecraft มานะ ลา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 วะจะชิชิชิเกะ อ้าวโอ้ อืมเกือบไปครับเออเออภาพพิกเซลน่ารักดีนะเออผมชอบ เออแล้วก็มีรถนี่ อ๋อพวกเพชรก็คือเราสามารถเอามาซื้อพวกนี้ได้เฮ้ยมีเรือด้วยเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะมีมีห่างด้วย นี่ครับปล่อยออกมาเป็นตดไม่ใช่ อ่าโอเคแต่ว่าเราซื้อไม่ได้เลยสักอันเพราะฉะนั้นก็ เพราะฉะนั้นก็เล่นไปเลยนะไม่ต้องซื้อแล้วอ้าว ไม่รู้ว่าเออทุกคนจะมาคลิปนี้ทุกคนจะมาดูอะไรกันนะเพราะว่า มันก็มีอยู่แค่นี้แหละเกม <laughs> ผมเห็นว่ามันเป็น Minecraft ผมเลยเข้ามาเล่นนะแม่การตลาดดีจริงๆ ไปครับกระโดดไปไวกว่าโอ้คุณได้รับ Infinite Fire อ้าวเคมเลยไป อ๋อ เย้โอ้โห อืมไปแล้วครับนี่ผมมีอิเลท่านะไปไปละ ลาก่อนทุกคน เรามนุษย์เดินดินกินข้าวแกง แต่วันนี้ผมไม่ได้เดินดินกินข้าวแกง ผมเดินดินกินข้าวผัดเออ Fast respawn นี่จังแต่ขายไปกระทั่งเกิดเร็วอีกเหรออ้าวจบแล้วเหรอ จบแล้วเย้ กระโดดไปเลยครับ เออ แหมเราผ่านด่านธรรมดาแล้วเราไปด่านทะเลทรายกันต่อไปไปเลยครับ แล้วไอ้อันนั้นคืออะไรอ๋อเหยียบได้เนาะโอ้ย อ๋อมันเป็นหนามก็คือเราเราไม่ควรจะเหยียบใช่ไหมเอาจริงๆแล้ว แอบกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลางนี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงเยอะเออเออโชว์สเต็ปโชว์สเต็ป <laughs> โชว์สเต็ปกระโดด เป้าหมายของในคลิปนี้ผมจะซื้อเรือให้ได้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็ดูกันต่อไปทุกคน แล้วก็แค่กระโดดข้ามไปครับแค่นี้ก็ชิวๆละเอ้ย อ๋อไปกันเลยโอ้โหเกือบครับแล้วกระโดด กระโดดไปเลย เฮ้ย เฮ้อฮันแน่แหม่ตื่นเต้นเฉยๆให้ตื่นเต้นแหม เมื่อกี้ให้ตื่นเต้นเฉยๆไม่โดนหรอก ไปครับ โอ้โหอย่างเป๊ะมีแคคตัสลอยไปมา ไม่ทันหรอกแคคตัสผมก็แค่ รอ คนเราต้องรอจังหวะบ้างนะบางที ครับนี่ผมก็เดินข้ามตรงนี้ไปเลย ตรงนี้ก็เหยียบผ่าน obsidian ไปอุ้ยเกือบตกนะเมื่อกี้ นี่ผมก็ขับยาวเลยนะขับยาวยาวๆชิวๆอุ้ยเกือบ รอบนี้ไม่ได้กินผลบอกเค้กตัดอะ หมาหมาเห่า ไมค์คอนเดนเซอร์ไงแล้วหมาเห่ามันก็ได้ยินหมดเลย ฮึบ first try first try ไม่ผ่านไปลอง second try ต่อนะเออก็แค่แค่ขับขับไปชิวๆเมื่อกี้ เมื่อกี้หยอกเล่นอันเนี้ยของจริง ของจริงไม่ขิงจองเออผมไม่รู้เหมือนกันว่าเออคนที่ดูคลิปนี้เขาจะได้อะไรนะ นอกจากนั่งฟังผมพูดเนี่ย เฮ้ย อืมโดดเข้าม่านไปเลยครับ ชิดซ้ายหรือชิดขวาก็ได้ ผ่านตลอดเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นครับเมื่อกี้ เกิดอาการซีซาร์นิดหน่อย เออมันชิลจังเลย ตัวม้วนโชว์ นี่เป็นไงโดดซ้ายโดดขวาม้วนตัวโดดไปโดดมา Infinite Fly มาดิ มาแค่นี้ไอ้พวกแคคตัสก็ทำอะไรผมไม่ได้แล้ว ฮึบ น่าเห็นปะชิลเลยนะตัวเนี้ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อเอ้ยอ้าวแข็งเลย <laughs> นั่งตัวแข็งเลยเมื่อกี้ไปกันต่อผ่านแล้ว Let's go เออสโนครับไปกันต่อครับผมยังไม่บรรลุเป้าหมายผมนะเพราะฉะนั้นผมจะหยุดไม่ได้ โอ้ด่านนี้ก็สวยนะ หิมะ เออสีฟ้าฟ้าเฮ้ยอันนี้ไฟเย็นครับไฟเย็นโดนแล้วไม่ร้อนไฟเย็นฮึบ เอ๊บเอ๊บโอ้ยเกือบ อืมอืมโอ้โหเสียงแหบหมดแล้ว กระโดดข้ามไปเลย โอเค ได้เล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้ได้ได้ แล้วก็ ไม่มีอะไรใช่ไหมโอ้เราแวงหมดแล้ว <laughs> เราแวงหมดแล้วนี่ครับไฟเย็นครับอันนี้แท่งไฟเย็นครับไม่ต้องกลัวนะเด็กๆเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีโอ้โหพาวเร็ว พาวเร็วนี่ผมนึกนึก <laughs> นึกว่าฮาคิราชันมีออร่าด้วย ทางแบบ มีลูกเล่น อ๋อจะได้ไม่เบื่อใช่ปะมีลูกเล่น ให้ลงไปอ่ะอ๋อไม่ใช่ให้ลงมาตรงนี้ โอ้ยเกือบไปแล้ว เอ้ยเล่น เอออุ้ย เออเออ ฮึบ น่าเป็นไง นี่รอจังหวะครับเขาเรียกคนรอจังหวะ มาครับ จะใครจะไปกลัว ใครจะไปกลัวแล้วโอ้ยได้แค่นี้เองเออไม่ยากหรอก หุยมันต้องพาผมขึ้นไปสู่สุคติแน่เลยถ้า ถ้าเกิดผมไปเหยียบมันนะนะเมื่อกี้ไอ้นี่กระโดดไปเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โหอาหา อาเฮเฮ้ยอืมโอ้โห แวนนั่นลองแก่ง อืม เออ ถึงไหมผมว่าถึง ผมว่าถึง ผมกำลังจะได้เรือนะในเร็วๆนี้ เก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วครับ จะพันถึงแล้ว ผมไม่รู้นะว่าทุกคนดูเพลงนี้มันจะสนุกหรือเปล่า ฟังผมพูดดูผมเล่นเงี้ยมันจะสนุกเหรอ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู อืม เออ อันนี้กระโดดเรียบร้อย โอ้ ได้ Nether มา Warp Forest เอ้ย อันนี้มุกเก่านะจำได้ กระโดดข้ามไปเลย อันนี้อะไรครับ อันนี้ Fortress เหรอ เอ้ย เออเอ้ย มันเอา magma block มาแกว่งด้วย เออ เอ้ย เดี๋ยว มาครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ Nether Fortress กัน อ้าว ผมโดนแครอทตีอ่ะ อันนี้ Glowstone เอ๊ะแต่ก็สวยอยู่นะ ได้อยู่ สวัสดีครับทุกคน และนี่คือจำนวนเพชรของผมตอนนี้คือ หนึ่งพันแปดสิบ นะ ซึ่งจะเป็นความชัดของวิดีโอณตอนนี้เอง จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอก ผมแค่แค่อยากหาเรื่องพูดเฉยๆอะเฮ้ย เอาว่ะ ด้านเดียวทุกคน ด้านเดียว ด้านเดียวผมจะได้เรือแล้ว เย่ ผมได้เรือแล้ว มา เจอ เราเจอเรือมหาปลัย ซื้อเลย ไม่รีรอ อีควิปเรียบร้อยครับ นี่เป็นไง เจอเรือเข้าไป เฮ้ย เรือมันไว้ในลาวาไม่ได้นะ เออ นี่ครับ เป็นไง เป็นไง เจอ เจอสเต็ปเรือ นี่นี่ครับ อันนี้ เออ แท่ง แท่งไฟร้อนนะ ไม่ใช่แท่งไฟเย็น เพราะฉะนั้นอันตรายครับระวัง ฉันให้โอกาสแกอีกรอบเดียว ถ้าเกิดแกตาย ฉันจะกล่าวจบคลิปนี้แบบไม่ happy ending โอเค บางทีมันอาจจะเป็น happy ending ก็ได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิด เอ้ย เรา ผมจะพูดไงนะ เอ่อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าอยากดูคลิปต่อไป ฝากกด sub ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ลืมกันสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า นี่ครับ ดูเดี๋ยวผมบดคลัชให้ดู เฮ้ยอย่า